แก้ปัญหาก้นดำด้านดูคลิปนี้เลยค่ะ ก้นดำก้นด้านคือปัญหาที่เกิดจากที่ผิวบริเวณนี้มักถูกละเลยในการดูแลนะคะ ไม่ได้มีการขัดหรือบำรุงผิวเลย รวมถึงเป็นบริเวณที่เกิดจากการเสียดสีกับเสื้อผ้าบ่อยๆทำให้ก้นดำก้นลายหรือผิวหยาบกร้านยิ่งขึ้นค่ะ ใครที่มีปัญหาก้นดำก้นด้านก้นลายเนี่ย ขอแนะนำแปรงอาบน้ำไฟฟ้า ROMI รุ่น 6 หัวเลยค่ะ เริ่มที่หัวตัวแรกเลยหัวซิลิโคนค่ะ หัวตัวนี้จะทำความสะอาดผิวบอบบาง และก็นวดผิวไปในตัวได้เลยค่ะ หัวที่2นะคะเป็นหัวแปรงขนยาวค่ะ ตัวนี้นะคะจะช่วยขัดร่างกายลดการอุดตันของเซลล์ผิวนะคะ ขัดบริเวณก้นเนี่ยจะก้นทำให้ก้นกระจ่างใสยิ่งขึ้นค่ะ หัวที่ 3 เป็นหัวแปรงขนสั้นค่ะ ขนแปรงตัวหัวเนี่ยจะขนแน่นและละเอียดมากๆ ทำความสะอาดผิวได้อย่างล้ำลึกนะคะ ใครที่มีปัญหาก้นดำก้นด้านหนังหนาๆไม่เรียบเนียนสามารถใช้หัวตัวนี้ได้เลยค่ะ หัวที่ 4 หัวขัดผิวสำหรับขัดขี้ไคลขจัดเซลล์ผิวเก่าช่วยให้ผิวกระจ่างใสนะคะ ขัดบริเวณก้นก็จะทำให้กระจ่างใสยิ่งขึ้นค่ะ หัวที่ 5 หัวหินขัดส้นเท้านะคะ หัวที่ 6 นะคะ หัวนวดค่ะ หัวนี้จะช่วยผ่อนคลายกระตุ้นระบบไหลเวียน ลดเซลลูไลท์ทำให้ก้นเรียบเนียนเด้งยิ่งขึ้นนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับก้นดำก้นด้านไม่เรียบเนียนเนี่ย ขอแนะนำเป็นแปรงอาบน้ำไฟฟ้า ROMI ให้ได้ช่วยคุณกันนะคะ ยิ่งถ้าได้ใช้แปรงคู่กับการสครับและทาครีมบำรุงนะคะ จะช่วยให้เห็นผลไวยิ่งขึ้นค่ะ ใครที่สนใจสินค้าสามารถกดตะกร้าได้เลยนะคะ